เเสลโทษพี่ไม่ได้นะคะต้องโทษไอ้หลุยนะนะั่นน่ะที่มันหาว่าผู้หญิงเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันจริงไหมล่นนะผู้หญิงทําไม่ได้หรอกไหนก็ลองพูดมาซิว่าง,งานไหนที่ผู้ชายทําได้แล้วผู้หญิงทําไม่ได้บ้างเป็นเรื่องแล้วเน่เน่ได้ตัวอย่างนะอย่างบวชผู้ชายบวชแล้ผู้หญิงบวชได้เปล่าผู้หญิงก็บวชได้ไวหยบวชชีงไงสันขวนัญอย่างผู้ชายจะมีเกณฑ์อาหาร กลายเป็นต่อสู้ซะงั้นนั่นนี่เลยผู้หญิงเล่นไม่ได้แน่นอนเล่นซูโม่โอ้โ,อโหบ้านแกนไม่มีทีวีหรือฮะเล่นซูโม่ผู้หญิงก็เล่นเยอะแยะไปไอ้สันดอนงั <c oughs> <พ>้นผู้ชายดิผู <c oughs> ้ชายยืนฉี่ได้เว้ยผู้หญิงก็ยืนฉี่ได้เว้ยแต่ที่ไม่ยืนฉี่เพราะมันเลอะเทอะไอ้สันดาบโอ้โหเนี่นี่จะเห็นนะ พี่ว่ามาเนี่ยว่าอันไหนผู้หญิงทําได้แล้วผู้ชายทําไม่ได้อะผู้หญิงท้องได้ว่าแต่ผู้ชายท้องไม่ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีผู้ชายผู้หญิงก็ท้องไม่ได้หรอกเว้ยแกแนี้แกแฉใช่ไหมล่ะไม่ได้แฉอยู่แล้วนี่ทิ่มตรงๆเลย ้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนนะไม่มีใครเหนือกว่าใครทั้งนั้นแหละเข้าใจไหมเลี้ยงกันจะได้อะไรขึ้นมาแทนที่จะเอาในถาเถียงกันมาร่วมมือกันดีกว่านี่ถ้าเกิดว่าช่วยันต่อตู้เนี่ยปานี้ต่อเสร็จไปนานแล้วเชิญนออกแล้วค่ะมีอยู่อย่างหนึง่งที่ผู้หญิงทำได้แล้วผู้ชายทำไม่ได้ทำนมลูกเ<ะ>นียคะเชิญเคยกินแตน่นมแม่ เศ้าได้แล้วอุครองเออจะพูดขึ้นมาอีกทำไมคะเขาาส์อยู่ทะเลาะกันแล้วนะคะมาอดได้หลายเด้อ